สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดียามบ่ายวันเสาร์นะครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อยกับยีราฟตัวสูงล้อเวลเงาปิ้งปิ้งสไตล์อเมริกันนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับผมลงแตะพื้น นะครับนะ ลำนี้มี จัดทรงด้านหลังนิดหน่อยนะครับเอาหลังลงนิ้วครึ่งนะฮะเพื่อความสวยงาม นะครับผมอันนี้เป็นล้อเวล อ่าเป็นงานเลเซอร์ก้านทั้งสองสองฝั่งเลยนะครับสองก้านเลย นะครับแล้วก็เป็นสเปคเก้าครึ่งสิบครึ่งออฟเซ็ตเอ่อยี่สิบสองล้อหน้ายี่สิบเจ็ดล้อหลังนะครับผม อ่าแล้วก็คุณลูกค้าเบิกในส่วนของฝาปิดดุม อ่าเสริมเข้าไปอีกหนึ่งชุดนะครับนะ รับประกันฮะอันนี้ ดี แม็ก ไม่ต้องกลัวเรื่อง ความล้นนะฮะไม่ล้นแน่นอนเพราะซุ้มเยอะซุ้มใหญ่นะครับผมสบายสบาย นี่ฮะ ล้อหลัง เงาเงาปิ้งปิ้งวิ่งวิ่งแบบนี้นะฮะเป็นเวลโชว์ออฟนะครับผมออฟก็จะเยอะๆแบบนี้หน่อย นะครับนี่ดุมหลังเก็บสีกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับผมสีน้ำเงินในฝาปิดดุมสีน้ำเงินทั้งชุดเลยนะครับด้านล่างนี่ใส่กล่องโหลดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้อ่า ดี แม็ก ตัวนี้ เป็นตัวสูงก็จริง อ่ะมาต่อครับมาต่อเมื่อกี้มีสะดุดนิดนึงนะครับแหนบอยู่ด้านล่างก็จริงครับผมแหนบอยู่ด้านล่างก็จริง นะครับตัวนี้ตัวสูงแหนบอยู่ด้านล่างโหลดได้สบายครับใส่กล่องโหลดได้คันนี้จัดมานิ้วครึ่งครับผมจัดมานิ้วครึ่งเสร็จเรียบร้อย นะครับ นี่ฮะ ล้อหลัง ล้นประมาณนี้นะครับ ดี แม็ก หล่อๆใสๆนะฮะพี่ๆนะท่านไหน ใช้ตัวนี้อยู่นะครับเรียนเชิญเรียนเชิญได้เลยเดี๋ยวจัดทรงองค์เครื่องให้แต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะล้อเงาเงาปิ้งปิ้งแบบนี้อ่ามีฝุ่นลงละนะครับ อยู่ติดถนนนิดนึงนะครับผมฝุ่นเยอะหน่อยนะครับก็ของแถมครบเหมือนเดิมนะครับปลอกกันสั่นด้านในฝาครอบเบรกน็อตล้อนะครับจุ๊บลมถ่วงล้อให้พร้อมนะครับส่วนฝาปิดดุมนี่คุณลูกค้าเบิกเพิ่มเติมนะครับ ก็ ลำนี้เป็นตัวสูงจริงแต่จัดทรงได้ นะครับจัดทรงได้ก็เอาหลังลงนิ้วครึ่งนะครับกำลังหล่อๆเลยนะฮะ หน้า เกือบเกือบจะเชิดแต่ยังไม่เชิดนะครับหน้าเกือบจะเชิดแต่ยังไม่เชิดก็กระบะท้ายก็จะเป็นทรงตรงๆแบบนี้นะครับผมตรงๆแบบนี้เลย นะครับพี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับเรียนเชิญยีราฟซิ่งตัวสูง นะครับ นี่รอๆแบบนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งลำล้อเวลนะฮะ ยีราฟซิ่งยีราฟแคระนะครับสายหมอบยางบางเรียนเชิญที่ร้านได้เลยนะครับผม โอเค
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ เวลา แปดโมงเช้าถึง
นี่ฮะ
ห้าโมงเย็นโปรดแสดง
รอๆดูกันหลายๆมุมนะครับผม
ประเทศไทย สู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างบูรณาการ
เอ่อร้านเปิดทุกวันนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็เปิดนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็เปิดด้วย
โดยการเลือกสส จากพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องโปรดเลือกพันชิตาวันศิริพัฒน์หรืออดีตนายกโอ
นะครับ พี่ๆนะท่านไหนว่างเว้นจากการทำงานนะครับวันอาทิตย์ว่างๆมาแต่งหล่อเสริมหล่อกันได้นะครับผม
เบอร์สามพันชิตาวันศิริพัฒน์หรืออดีตนายกโอ
เปิดทุกวันอยากได้ล้อแบบไหนสไตล์ไหน สอบถามมันก่อนได้ครับ
เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามสาม
นะเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับผม นะฮะ สายหยอดแดงที่หยอดแดงก็มีหรือจะเป็นตัวเตี้ยสายแคระ อยากได้ล้อแบบว่าเนี่ยเหมือนเหมือนตัวสูงแบบนี้เลยล้อแบบเสมอซุ้มไม่ล้นนะครับมีแล้วนะครับแปดครึ่งทั้งสี่ล้อเลยของตัวเตี้ยนะฮะ ของตัวเตี้ยเลยนะครับ แปดครึ่งสี่ล้อสลับยางได้นะครับ ที อี สามเจ็ด แปดครึ่งสี่ล้อ นะครับ แล้วก็ ล้ออีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาแน่นอน เวลเขากวางนะครับล้อเวลเขากวาง เดี๋ยวมาแน่นอนนะครับ ฝากติดตามแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาแน่นอนนะครับขอบคุณพี่ๆนะทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับที่เข้ามาช่วยแชร์ช่วยไลค์ให้ผมนะครับโอเคหล่อและเรียบร้อยเดี๋ยวส่งมอบงานให้กับคุณลูกค้าก่อนวันนี้คุณลูกค้าเดินทางมาจากลำลูกกาของห้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ